สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของชาวเมถุนนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาถึง 21 มิถุนายนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ เน้นย้ำเฉพาะ คนที่มีดาวศุกร์ในเมถุนด้วยนะ ตรงนี้ก็ถ้าว่าในเรื่องความรักในเดือนตุลาคมนี้นะคะแจงมองว่าชาวเมถุนค่อนข้างจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลย เนื่องด้วยว่ามีดาวอาทิตย์เนาะเข้ามาในเรือนที่ 5 เรื่องความรักนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของความรักแบบ Open Relationship ความรักแบบเปิดเผย เป็นลักษณะของการจีบกันแบบหนุ่มสาว เป็นลักษณะเขาเรียกว่า love affair นะ ต้องระวังเหมือนกัน บางทีอาจมีสุกกิ๊กได้ให้ระวังเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นจังหวะที่ดูว่า มีเสน่ห์มากอะมีคนเข้ามาให้ความสนใจมาก ถ้าใครที่อยากจะมีบุตรมีโอกาสมีบุตรได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มันเป็นลักษณะของการได้เจอคนหมู่มาก เพื่อนของเพื่อน อาจจะมีโอกาสอาจได้ไปเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมแล้วได้ไปเจอใครจากสถานที่เรียนตรงนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่มองว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ยังไงคุณ หัวกระไดไม่แห้งแน่นอนนะ แล้วก็ ตรงนี้จะบอกว่าเนื่องด้วยว่ามีดาวศุกร์ที่เดินถอยหลังนะคะ ก็ถ้าถามคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่จะเป็นแฟนหรือเป็นคนแค่เคยจีบกัน ก็มีโอกาสที่จะเข้ากลับมาในชีวิตคุณมาก แต่ว่าต้องดูดีๆว่าที่เขากลับมาเนี่ยเพราะเขาไม่ได้นอกใจแฟนใหม่เขามา หรือว่าเป็นลักษณะของการกลับมาเพราะว่า เขาไม่มีใครเหงาเศร้า แฟนไม่มีเวลาให้เลยกลับมาคุยอะไรอย่างเงี้ย spare part เหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ได้นะ เราไม่ใช่เป็น ตัวสำรองของใครนะคะ มาดูช่องนี้แจงจะพยายาม support ให้คน มั่นใจแล้วก็เป็นคนที่เราต้องเป็นสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ไม่รู้แหละใครยังไงแต่เราต้องเลือกอะเราก็เลือกที่จะอยู่เลือกที่จะมีความ รักที่ดีๆ มีชีวิตที่ดีเนาะ สรุปตามพื้นดวงแล้วดวงดาวในช่วงเดือนนี้ก็ ใครที่แบบบอกว่ามีคนเข้ามาตลอดอยู่แล้วก็จะมีคนเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ ตรงนี้นะ สับไพ่แป๊บนึง นะคะ ก็ สี่เหรียญนะคะ มีความ คิดอะไรบางอย่าง คิดเยอะนะคิดเยอะทำไมคิดเยอะเรื่องอะไรเหรอตรงนี้บางคน ไพ่เดทเกิดขึ้นจบของอะไรบางอย่างนะคะจบกับใครบางคนมานะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นการสิ้นสุดสักทีหนึ่งอะเหมือนกับสิ่งที่เราสึกว่ารอคอยหรือว่าสิ่งที่เราสึกว่าเฮ้ย มันทำให้เราไม่สบายใจท้อแท้เสียใจตรงนี้นะคะ คือมีไพ่9ถ้วยเกิดขึ้นแจงมองว่า9ถ้วยเป็นไพ่แบบเหมือนบริหารเสน่ห์จะเป็นคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้ที่จะมีคนที่เข้ามาเยอะในความสัมพันธ์แต่เนื่องด้วยดวงดาวคุณในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะ เสน่ห์เยอะเป็นพิเศษแจงก็เลยมองว่าตัวคุณหรือเปล่าที่มีภาวะบริหารเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นลักษณะเนียนตีเนียนเป็นเพื่อนมานะคะแล้วมาจีบอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่3ถ้วย3คนในความสัมพันธ์เกิดขึ้นก็มีเหมือนกันต้องระวังเหมือนกันนะคะตรงนี้ The Empress เกิดขึ้นบอกแล้วว่ามีจังหวะที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆได้หรือว่าภาวะตั้งครรภ์ก็ได้เช่นกันนะคะใครที่อยากมีบุตรมีโอกาสนะ คือเหมือนกับบางคนเนี่ยกันตัวเองเอาไว้อะไม่ยอมเปิดใจให้ใครใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือไพ่นี้เป็นลักษณะของการมีคู่แข่งในความสัมพันธ์เนาะ เกิดขึ้นคุณอาจได้เจอใครที่รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆแล้วเขาก็บริหารเสน่ห์อยู่แล้วเขาก็คุยหลายคนถ้าใครที่มีวิธีการแบบนี้แจงจะบอกว่า คือคุณต้องทำให้ตัวเองแตกต่างอะสมมุติคนที่คุณคุยอยู่เขาคุยหลายคนเนาะคุณต้องพยายามเหมือนกับแกล้งไม่สนใจอะนะ โดยมากนะมันจะได้ผล เป็นวิธีการที่เหมือนกับไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เหมือนสนใจตัวเองมากกว่าหรือแบบลืมๆไปทำตัวเองให้ยุ่งแล้วก็เอ้ยเราก็มีหลายคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเนี้ยเขาจะยิ่งแบบเหมือนเป็น ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาดูน่าแย่งชิงทำนองนี้เนาะ ตรงนี้ชาวเมถุนแจงมองว่าที่บอกมีคนเข้ามาตรงนี้ที่เด่นคือธาตุดินนะคะกันย์พฤษภมังกรหรือเป็นต่างชาติก็ได้หรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจหรือเป็นคนที่มาจากแดนไกลบางคนในความสัมพันธ์มองว่าเหมือนกับเป็นจังหวะที่ ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงนะคะ ถึงจะผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะแล้วก็ไพ่จบเป็นไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นมันมีความคลุมเครือความไม่ชัดเจนหรือบางคนมีโอกาสได้พากันไปเที่ยวเล่นในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำสถานที่โรแมนติกภูเขาก็พอได้อยู่นะคะตรงนี้นะสถานที่ธรรมชาติก็ได้เหมือนกันนะคะ มองว่าถ้าเป็นคนโสด คนโสดเนี่ยบอกไปแล้วว่ามีโอกาส True Love นะคะ โอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างจะชัดนะคะ มากนะคะ ในช่วงเดือน ตุลาคมนี้เนาะ True Love แล้วก็เป็น2ถ้วยด้วย มีโอกาสมีแฟนนะ ลองเปิดใจดูดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ย ไม่ได้เดินทาง ไม่ได้ไปโน่นไปนี่เลย เราต้องพยายามค้นหาเนาะ หมายถึงว่า บางทีเราต้อง อย่ารอคอยโชคชะตากำหนดอะหมอดูที่แม่นที่สุดก็คือตัวคุณเองนี่แหละ ถ้าคุณรู้ดูทรงแล้วแบบนี้อยู่สถานเขาเรียกว่าอยู่แบบนี้อยู่สถานะแบบนี้อยู่แบบเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะมีแฟนอะคุณก็ต้องสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองที่น่าจะมีแฟนเนอะออกไหมเพราะฉะนั้นต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองเพราะว่าตรงนี้จังหวะที่แบบจะเจอใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใช่มันมีเข้ามามากเลยนะคะบอกไปว่าคนธาตุดินต่างชาติ คนในเครื่องแบบ วิศวกรคนที่มีเหตุผลในการใช้ชีวิตเยอะๆหรือว่าเป็นคนที่ เดทก็เป็นคนในพวก หมอเภสัช ทหารตำรวจประกันคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความตายนะคะตรงนี้เนาะอาจจะมาผ่านเพื่อนได้นะคะแล้วก็ เขาดูค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์พูดงี้ นะคะตรงนี้นะใครโสดลองเปิดใจดูมีโอกาสที่จะได้คุยนะคะแต่ที่บอกไปดาวศุกร์เดินถอยหลังไม่ค่อยอยากให้เริ่มต้นอาจจะเป็นลักษณะของการคุยกันไปก่อนแต่อย่าเพิ่งแบบเฮ้ยฟันธงเอาคนนี้อะไรเงี้ยไม่เอาเนาะทีนี้มาดูคนมีคู่บ้าง passion นะคะคนที่มีคู่ก็มี passion ต่อกัน ดูดดื่มนะคะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะ เหมือนหลงอะนะคะตรงนี้อาจจะมาคนที่มีคู่นะคะตรงนี้แจงมองว่าจังหวะนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือน คุยกันนะคะมากขึ้นนะคะพูดกันตรงไปตรงมาเพิ่มมากขึ้นร้อนแรงมากขึ้นในความสัมพันธ์เนาะแต่ที่บอกไป3ถ้วยบางคนบอกว่าอาจจะมี3คนเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะคะก็ต้องระวังนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแจงมองว่าตัวคุณเองหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณเป็นคู่ของคุณตรงนี้ไพ่จบมันไพ่ได้ไพ่เดอะมูนขึ้นก็ยังมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะเขาบอกให้คุณอดทนนะคะ ต้องอดทนนะถ้าตามนี้นะมันให้ใช้ความเย็นความใจดีนะคะเข้าช่วยแล้วก็มันจะสามารถผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้อะไรทำนองนี้เนาะ คนที่แต่งงานแล้วตรงนี้ก็เขาบอกว่าให้แสดงออกในเรื่องความรักเติมความหวานหน่อยไม่ใช่บางคนมัวแต่แชทมัวแต่ ทำโน่นทำนี่ไม่สนใจคนในครอบครัวไม่สนใจสามีทำนองนี้เนาะ เนี่ยมันต้องให้เวลาเพิ่มความหวานให้กันอะเหมือนช่วงเวลานี้บางทีเป็นช่วงหยุดดูต่างคนต่างหยุดดูความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะ อะไรยังไงถึงไหนแล้วเนี่ยทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนอยู่นิ่งๆทรงๆแต่แจงจะบอกว่าเนื่องด้วยเมถุนค่อนข้าง popular vote ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะต้องจะบอกว่า คุณต้องใส่ใจคนในครอบครัวคุณด้วยนะอย่าแบบเฮ้ยบริหารเสน่ห์เกินจนลืมไปว่าเอ๊ะเราก็มีคนตัวจริงที่ดีๆกับเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของชายรักชายนะคะ เขาบอกว่า ให้เพื่อนคุณช่วยก็ได้นะคะตรงนี้บางที ชายรักชายเหรอ คือเขาบอกว่าให้ลองปรึกษาเพื่อนดูคุยกับเพื่อนดูนะคะบางทีบางอย่างเนี่ยเส้นผมบังภูเขาหรือเราจะไม่เห็นข้างหลังเราเองอะนะคะต้องมีเพื่อนเอาไว้ support ด้วยกันนี้แหละเขาจะสามารถเห็นอะไรต่างๆ อาจจะเป็นเพราะ9ถ้วย9ถ้วยซ้ำสถานการณ์เนี้ย คุณเองหรือคู่ของคุณหรือเปล่าที่มันมีภาวะความเจ้าชู้เกิดขึ้นถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยจะพูดว่า คือถ้าคุณเจ้าชู้นะจะมองว่าคู่ของคุณอ่ะอาจจะดีแล้วแต่ว่าเหมือนคุณยัง ไปเรื่อยทำนองนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณดีแล้วแต่คู่ของคุณเป็นแบบนี้ลองถามเพื่อนคุณดูซิว่าเขาจะคิดอย่างไรบ้างเนาะตรงนี้ แล้วก็ ถ้าว่าในส่วนของหญิงรักหญิงนะคะ เขาบอกให้เปิดใจนิดนึงนะคะบางทีคู่ของคุณที่จะมาต่อจากนี้นะมันจะไม่เหมือนกับ คนในสเปคที่คุณเคยเจอมาแต่ก่อนเก่าเนี่ยเพราะว่าคนที่เข้ามาเหมือนคุณปิดอะคุณปิดกั้นคุณไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาในช่วงเวลานี้เลยนะคะตรงนี้77คือเหมือนคุณกันเอาไว้นะ ชาวเมถุนเนี่ยจะมองว่าเป็นจังหวะที่กันคนไม่ให้เขาเข้ามา 100% อะไรทำนองนี้นะคะได้แล้วก็ คือ ไพ่เดทแล้วก็ strength เนาะ88ไม่ใช่สิ10 13เหมือนกับถ้าจะผ่าน มันมี2สถานการณ์นะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือไม่คือเป็นการที่ต้อง ใจเย็นที่สุดในความสัมพันธ์มันจะทำให้คุณสามารถผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ Emerald เนาะ หยกใช่ไหม เขาบอกว่า ceremony and celebration นะคะ is time of important life passages such as wedding, birthday, graduation or anniversary นะคะ เหมือนกับเป็นจังหวะเวลาในการเฉลิมฉลองเนาะ บางคนเนี่ยเหมือนเป็นช่วงเวลาการแต่งงานการมั่นหมายวันเกิดหรือว่าการจบอะไรบางอย่างหรือการเหมือนเรียนจบนะหรือว่าเป็นลักษณะของ anniversary อะไรบางอย่างของชาวเมถุนตรงนี้ลองดูซิว่าคุณจะมีช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างจะชื่นมื่นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนาะ จะหยิบมาใบเดียวได้มา2ใบขอโทษไม่ได้ไบแอดจริงๆ trust แล้วก็ reconsider เนาะก็เป็นการคิดทบทวนอะไรบางอย่างนะคะแล้ว trust ก็คือเขาบอกว่าให้ไว้วางใจเหมือนกับ angel เขาพยายามจะมาบอกคุณว่าในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับ คิดผิดคิดใหม่อะลองคิดดูดีๆนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์ก็บริหารเสน่ห์ก็ดีนะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มีคู่แล้วตัวเองต้องแบบเพลาๆลงนิดนึงนะคะเพราะคู่ที่มีอยู่นี้ค่อนข้างจะดีนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นลักษณะของการเชื่อใจวางไว้ใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะคะมากกว่าเนาะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะคะตอนนี้จังอยู่คอนเนคติคัตเนาะที่อเมริกาก็จะ เวลาจะช้ากว่า 11 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทักมาแจงหลับอยู่หรืออะไรอยู่ก็ใจเย็นนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอบไปเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ